ยังอยู่ที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงนะครับก็ได้ร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่ห้าครับท่านผู้ชมจับกุมหนุ่มนะครับพร้อมกับยาบ้าเก้าร้อยเก้าสิบสี่เม็ดยาไอซ์นะครับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม กรัมครับท่านผู้ชมและกัญชาอัดแท่งอีกสามกิโลกรัมนะครับรับสารภาพเป็นเพียงผู้รับจ้างเท่านั้นครับ วันนี้นะฮะที่หน่วยเรือพลพิสัยนะครับนาวาเอกดุสิตจันราชผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคายนะฮะเรือตรีพนาศักดิ์พันพาณิชย์หัวหน้าหน่วยเรือพลพิสัยและเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งนะครับเข้าจับกุมนายอุดมแก้วโนนตุลอายุสามสิบหกปีนะครับอยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าหมู่สองตำบลท่าศาลานะครับอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับพร้อมกับยาบ้าจำนวนเก้าร้อยเก้าสิบสี่เม็ดนะครับยาไอซ์ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม กรัมครับแล้วก็กัญชาอัดแท่งจำนวนสามกิโลกรัม ที่ได้ซุกซ่อนไว้ในถุงย่ามสีฟ้าครับท่านผู้ชมและจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีดำแดงนะครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจำนวนหนึ่งคัน ได้ที่นะครับบริเวณริมแม่น้ำโขงบ้านแดนเมืองตำบลวัดหลวงอำเภอโพนพิสัยนะครับขณะที่ขับรถคันดังกล่าวนะครับออกมาจากชายป่านะครับท่านผู้ชมเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่นะครับนายอุดมพยายามจะขับรถหนีแต่รถเกิดเสียหลักล้มลงนะครับเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าจับกุมได้พร้อมของกลางดังกล่าวครับ การจับกุมครั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากสายว่ามีผู้ลักลอบนำเข้ายาเสพติดมาในพื้นที่บ้านแดนเมืองนะฮะตำบลวัดหลวงอำเภอโพนพิสัยนะครับจึงได้จัดกำลังออกซุ่มตามจุดที่ได้รับแจ้งและสามารถจับกุมตัวนายอุดมไว้ได้นะฮะจากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับนายอุดมให้การรับสารภาพว่าตนเป็นเพียงผู้ผู้รับจ้างนะครับมาจากนายแทนไม่ทราบนามสกุลนะครับให้ไปรับยาเสพติดกับราษฎรลาวนะครับที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านแดนเมืองอำเภอโพนพิสัยหนองคายนะครับเมื่อได้ยาเสพติดแล้วนะครับจะได้ติดต่อกับนายแทนเพื่อว่าจะให้นำไปส่งที่ใดนะครับแต่ก็แต่ก็มาถูกการจับกุมได้เสียก่อนนะครับเจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะครับยาไอซ์ยาบ้านะครับไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและมียาเสพติดให้โทษประเภทห้านะฮะกัญชาเนี่ยนะฮะไว้ครอบครองโดยผิดกฎหมายนะครับจากนั้นจึงได้ควบคุมตัวพร้อมของกลางนะครับส่งพนักงานสอบสวนสภ.โพนพิสัยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ